เรื่องที่สองครับเป็นเรื่องกรณีที่มีสมาคม OTOP นะครับซึ่งเป็นผู้ประกอบการสินค้า OTOP ไทย ที่เป็นภาคเอกชนเนี่ยที่เขามองว่า2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลชุดคุณอภิสิทธิ์ขาดความเอาจริงเอาจังทำให้การสนับสนุนสินค้า OTOP เนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ซึ่ง พรรคไทยรักไทยเดิมพันตำรวจโทดร.ทักษิณท่านอดีตนายกเนี่ยรวมทั้งพรรคพลังประชาชนสนับสนุนเรื่อง OTOP มาโดยตลอดและมูลค่า ของ OTOP เป็นสินค้าที่ส่งเสริมในภาคประชาชนภาคครัวเรือนเนี่ยปีหนึ่งเกือบ 60,000 ล้าน วันนี้ผู้ประกอบการได้รับผลกระทบ ทั้งเรื่องการ พัฒนาความรู้ด้านผลิตภัณฑ์รวมถึงการที่จะส่งเสริมยอดขายทั้งในประเทศและต่างประเทศวันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับก็คงจะมีนโยบายที่สำคัญอันหนึ่งที่ต่อยอดเดิมก็คือเอานำ OTOP กลับมาส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนรวมทั้งพัฒนาสินค้า OTOP เป็นสินค้าระดับโลกต่อไปก็เดี๋ยวจะมีท่านนายกสมาคมนายมงคลไตรรัตน์จรัสพรเนี่ยนายกสมาคม OTOP จะมีการยื่นหนังสือแล้วก็มีการโชว์สินค้าบางส่วนนะครับก็ขอเชิญบนเวทีได้เลยครับ อันนี้เป็นตะเกียงนะครับ อันนี้อะไรฮะลำไย ครับเชิญครับ ช่วยเบญจรงค์เชิญครับเชิญข้างบนเลยก็ได้ครับจะอธิบายถูกครับ อันนี้มี แจกพี่น้องสื่อมวลชนครับเดี๋ยว มาแจก เชิญครับ อันนี้ของดีที่หายไปใช่ไหม นายก เอาละเดี๋ยวผมให้นายกพูดก่อนเลยเดี๋ยวเขายื่นหนังสือทีหลังนะ
ครับ ผมนายมงคลไตรรัตนจรัสพรนะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านโฆษก พร้อมพลนะฮะแล้วก็ผู้สื่อข่าวที่ให้เกียรติเราวันนี้ได้มาพูดเรื่องของในใจของคน OTOP และชาว OTOP นะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย OTOP เนี่ยผมว่าขาดการสนับสนุนที่จริงจัง นะครับ ที่ผ่านมา มีการสนับสนุนแต่ว่า ไม่จริงจังนะฮะ ทำให้ผู้เสียโอกาสผู้ประกอบการ OTOP ระดับรากหญ้าเนี่ย เสียโอกาส นะไม่สามารถลืมตาอ้าปากกับเขาได้นะครับ กลุ่มตัวจริง กลายเป็นคนที่มีปมด้อย นะครับ กลุ่มที่ออกมาจำหน่ายสินค้าได้ ค่อนข้างจะมี ศักยภาพมากนะครับแต่คนที่ไม่มีโอกาสเลยครับไม่มีทุนไม่มีโอกาสได้ออกมาเยอะ นะครับ และการสนับสนุนจริงๆแล้วสนับสนุนไม่หมด นะครับ เหมือนกับว่า สมัยท่าน นายก ทักษิณนะฮะเป็นผู้สนับสนุนรากหญ้ากำลังแต่งตัวกันอยู่นะฮะ กำลังจะลุกขึ้นมาเดินได้นะกำลังคลานอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็มาลงรัฐบาลไปนะฮะทำให้ผู้ประกอบการที่กำลัง สามารถจะลุกขึ้นมาคลานเนี่ยต้องล้มลงไปอีก นะครับ มีบางส่วนนะมีบางส่วนที่โอเค เดินได้แล้วก็ได้วิ่งนะครับแต่ก็วิ่งได้ครึ่งทางนะครับ เพราะว่าไม่มีการสนับสนุนต่อยอดให้ไปถึงจุดหมาย นะครับOTOP เนี่ยผมกล้าบอกว่าคุณมีศักยภาพในการทำงานมีเยอะนะมีการสนับสนุนได้จริงแต่ว่าไปไม่ถึงต่างประเทศไม่ได้ go inter นะครับจริงๆ OTOP นี่สามารถ go inter ได้เยอะแยะอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะตัวอย่างที่เห็นอยู่เนี่ย นะครับ ผมบอกเลยว่ากะลาแกะอย่างนี้ไม่ได้แกะง่ายๆนะครับ อันนี้คือมะพร้าวกะลาแกะนะฮะแกะลายนะฮะมีลูกปลาลูกอะไรเนี่ยนะครับซึ่งสามารถจำหน่ายต่างประเทศได้ นะครับแต่ว่าเราไม่มีการต่อยอดให้ถึงนะครับวันนี้ก็เลย เป็นโอกาสและเป็นโชคดีของชาวOTOPนะได้มา พบท่าน โฆษกแล้วก็ ต่อไปถึงท่านนายกคนใหม่นะครับว่าด้วยการสนับสนุนชาวOTOPต่อไปนะและนโยบายของพรรคเชื่อว่าน่าจะสนับสนุนเต็มที่นะครับขอบพระคุณครับ
ครับก็เดี๋ยวพอดีท่านนายกสมาคม OTOP กับคณะของผู้ประกอบการนะครับ จะยื่นหนังสือให้ ฝากถึงท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับ ว่าที่นายกรัฐมนตรีก็ผมก็จะเป็นตัวแทนของพรรคที่จะรับแทนนะครับ เดี๋ยวเชิญ ด้านหน้าเลยก็ได้ครับด้านหน้าด้านหลัง
ข้างบนนั่นแหละ
ข้างบนเลยนะโอเค
ข้างบนชั้น8
บ๊ายบายเลยชอบ
ผลิตภัณฑ์OTOPด้วยไหม